สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากันลงเลครับในวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ท่าเรือตะเซะ อีกแล้วครับใช้คำว่าอีกแล้ววันนี้มีนัดกับไต่กาวเจ้าทะเลครับเพื่อออกเดินทางไปตกปลากันสองวันหนึ่งคืนหลังจากนี้ครับเราจะไปใช้ชีวิตกันกลางทะเลเรียกว่า อี พี นี้พิเศษสำหรับสายตกปลาทุกๆคนเลยครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันมั่งและการเราจะได้ปลาอะไรขึ้นมาเชยชมกันมั่งนะเรียกว่าสนุกแหน่งานนี้ไป จากท่าเรือตะเซะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเราออกเดินทางด้วยเรือหางยาวแบบหัวโทงข้องไต่กาวคอสุกรครับไต่เรือกิตติมศักดิ์ประจำช่องอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากะลงเล ลำนี้ถือเป็นลำแรกครับเพราะว่าปกติแล้วไต่กาวจะมีเรือลำใหญ่อยู่อีกลำหนึ่งที่ไว้รับแขกตกปลาโดยเฉพาะ สำหรับสมาชิกในทีมไม่ขึ้นเขากะลงเลฟิชชิ่งของเราในทริปนี้ ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับนำทีมโดย คุณปอของผมเอง และก็มีญาติญาติพี่น้องของผมอีกสองท่านครับนั่นก็คือบ่าวบอน พี่นิง และน้องเวฟครับลูกเรือคู่ใจของไต่กาว สี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับในการเดินทางไปถึงไม้แรกในการตกปลา สองวันหนึ่งคืนกับหกชีวิตบนเรือหางยาวกลางทะเลเราจะไปทำอะไรกันมั่งเราจะไปใช้ชีวิตกันมันหรืออยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ตอนนี้ถึงไม้แรกแล้วใช่ไหมครับไต่ขาว
ครับผม
ไม้แรกนี่เราจะว่อมเกลือกันด้วยการ
อ่ามัดโซกอ่าลูกปลาทำเยื่อก่อนนะ
ครับมาซบลูกปลาจะทำเนื้อก่อนครับตรงนี้ก็อยากไม้ไรบ้างครับตรงนี้
เป็นกำลังเตรียมครับกำลังเตรียม
กระรังเตรียมโยทางทิศตะวันออกของเกาะเพตรา ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ครับผมวอร์มมันก่อนครับไม้นี้ซบลูกปลา ในช่วงบ่ายไต่กาวพาเรามาเทไม้จังกาบครับ จังกาบนี่คือชื่อของเกาะหินปูนเล็กๆที่อยู่ระหว่างเกาะเพตรากับเกาะเหลาเลียง ที่เขาได้เรียกว่าเกาะจังกาบนี่ก็แปลว่าเกาะนี้ครับพอแล่มาจากไกลๆในบางมุมเราก็จะได้เห็นเหมือนว่ามีคนนั่งหันหน้าแล้งกัน โดยมีโต๊ะตั้งอยู่ตรงกลาง นั่นครับจึงเป็นที่มาของคำว่าเกาะจังกาบ เพราะคำว่าจังกาบนี่ในภาษาท้องถิ่นของชาวอิสลามมันแปลว่าคนนั่งแล้งกัน ก่อนหน้านี้ไต่กาวแอบกระซิบมาครับว่าช่วงนี้มึกขึ้น โดยเฉพาะราคาครับขึ้นแรงว่ามึกในเลตอนนี้เลย เนี่ยกุ้งปลอมพร้อมครับก้นกระปลอม ภารกิจนี้เปื่อมึกพัดดำ พอแรงๆเลยน้ำลายไหล แม่เจอหมึกกินรอบลำแบบนี้ทำให้ผมลืมบรรยายไปเลยครับท่านผู้ชม หลังจากได้หมึกกันมาพอสมควรครับไต่กาวก็พาเราขยับขึ้นเหนือมาตั้งหลักกันที่ทางทิศตะวันออกของเกาะเหล่าเลียง เพื่อหาวัตถุดิบมาเพิ่มครับในการรังสรรค์เมนูมื้อเย็นของเราในวันนี้ โจกมันจังเข้าข้างซะเหลือเกินครับ เราตีเหียปลอมริมๆเกาะเพียงไม่กี่ไม้ ก็ได้เจ้าปลากระมงไซส์สวยขนาดกำลังดี ที่จะมาให้ไต่กาวรังสรรค์เมนูในตำนานประจำตัวของแก นั่นก็คือแกงส้มปลา แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูครับที่ผมชอบมากๆในวันนี้นั่นก็คือหมึกผัดดำ แดดเริ่มร้อมลมเริ่มตกครับ ได้เวลาอาหารเย็นกันแล้ว วันนี้ไต่กาวรังสรรค์เมนูอะไรครับไต่กาว
เดี๋ยว ผัดหมึก
ผัด
แกงส้ม
ไอ้ย่าแกงส้มนี่เมนู
อ่าเมนูเด็ด
ประจำเมนูเด็ดก็บางกาวเลยใช่ไหมครับ
เออ
ถ้าใกล้มาตกปลาบางกาวนี่ไม่ได้กินแกงส้มที่ว่า
มาไม่ถึง
มาหมายถึงลงหม้อแล้วครับตัวนี้ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆมันครับนี่คือสดสดวันนี้ไม่มีแล้วนะบางกาวนะ
เออถ้าสักวันนี้ก็ดำลงไปกิน
<laughs> ดำลงมากินในน้ำ เอาหนิงโจ้ตาตาเสี้ยน <laughs> เลยนะสองสามกระบวนตาเนี่ย โอ้ หมึกปัดดำ
กำลังไม่ไม่ดำดีตอนนี้
อันนี้หมึกอย่างก้าวอยู่เลยนะ
ครับก็ยังไม่ได้ปัด
เราเอ็นใจเป็นเมนูปัดเอ็นใจเราจ่ายหม้ออันบางเราในการปัด
เราไม่มีปลาไงในหม้อ
<laughs> โอ้นี่มันดำด้วยโปรวิธีนี้นะบางเขานะมันดำนะ
ครับ ใช้มันเครื่องก็ไปครับ
<laughs> ใส่มันเกลือง
อ่ามันเครื่องในใต้เดียว
<laughs> อาหารเย็นของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยฝีมือของเชฟกาวเกาะสุกร มีแกงส้มปลาม่องกับหมึกผัดดำที่เราเพิ่งตกมาได้สดๆร้อนๆเลยครับ เชฟกาวว่าถ้าให้สดว่านี้ก็ต้องดำลงไปกินในน้ำแล้วแหละ นี่คือบรรยากาศที่ผมคิดว่าภัตตาคารห้าดาวยังเทียบไม่ติดครับ ล้อมวงกินกันในเรือริมภูเขาหินปูนของเกาะเหล่าเลียง น้ำทะเลใสๆ และเห็นปะการังแข็งที่ทอดยาวใต้พื้นน้ำหน้าชายหาด ขออนุญาตให้ความรู้เกี่ยวกับเกาะเหล่าเลียงนิดนึงนะครับ เกาะเหล่าเลียงนี่เป็นเกาะแฝดครับที่มีภูเขาหินปูนใหญ่อยู่ติดกัน ทางเหนือนี่จะเป็นเกาะเหล่าเลียงผี ทางใต้จะเป็นเกาะเหล่าเลียงนอง มีชายหาดอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของเกาะทั้งสองลูกเลยครับ หากพูดถึงเกาะเหล่าเลียงนักท่องเที่ยวหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นหูกัน เพราะว่าเกาะเหล่าเลียงนี่เป็นเกาะที่เขาเปิดให้สัมปทานรังนกครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลในเกาะเหล่าเลียงต้องปิดรับนักท่องเที่ยวในบางช่วง แล้วก็เปิดรับนักท่องเที่ยวในบางฤดูกาลเพียงเท่านั้น ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบน้ำลงเรื่อยๆครับ ไต่กาวพาเรามาลบลมอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของเกาะเหล่าเลียงผี บริเวณนี้ครับจะเป็นจุดค้างแรมของพวกเราในค่ำคืนนี้ครับ ไหล จำไม่ได้ยินเลยบังเขา นี่ปลาซากกับปลาซาก ล้างเกยครับบังเขา โอ้ยใส่ช่วยใส่ช่วย โอเคมีไส้ไหมบาบอลมีไส้ไหม น่าจะพอมีนะ แต่เบ็ดกันกันแก้งของบาบอลนั่นแหละงอ โอ้ย
ครับผม
อ่า อ๋อ มาบอลความรู้สึกใดๆเก่ามาตะกี้เป็นไงบ้างครับ ตาแจ้งไหมบ้างตาตาแจ้งกันนิดนึงไหม
แต่แจ้งกันกับรับเลย
<laughs>
รับเดียวนี่ก็เดียว
แต่ดีว่ากากเว้ยคือการได้ปลาแล้วนะ
ครับผม
<laughs> อาทิตย์เริ่มทอแสงแรกของเช้าวันใหม่ ไต่ก้าวออกเรือแต่เช้าตรู่พาเรามุ่งหน้าลงใต้สู่เกาะเพตรา ในระหว่างทางเราก็ลากเบ็ดไปด้วยครับ โดยใช้รอกเบ็ดปักตรงท้ายลำซ่องคัน ปล่อยสายยาวๆใช้เหยื่อปลอมเป็นตัวหลอ เพื่อล่าปลาใหญ่เหนือผิวน้ำครับ อย่างที่คนโบราณบอกครับว่าของในเลนี่มันเอาแน่เอานอนไม่ไกลได้ แต่ว่าไม่เกินความพยายามของพวกเราครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้มาด้วยการลาก แต่เราได้มาด้วยการจิกครับ เย้ และแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ เราจิกได้ปลาอินทรีไซส์ประมาณแปดโลมาหนึ่งตัว ถามว่าจิกมาจากไหนครับ บอกตามตรงว่า จิกมาจากเรืออีกลำครับ <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่จิกกิ้งนะก็เรียกว่าจิกหลัก นี่คือเสน่ห์ของการตกปลาครับ นอกเหนือจากเป็นเกมกีฬาแล้ว การตกปลายังสามารถกระชับความสัมพันธ์และก็ความสามัคคีในหมู่คณะได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าคุณจะมากับเพื่อนฝูง หรือว่ามากับครอบครัว การที่เราได้มาร่วมสนุกมาทำกิจกรรมรวมกันกลางทะเล ได้ปลาลบมาไม่ว่าจะมากหรือน้อย เราก็ลบมาแบ่งเท่าๆกันทุกคน ผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานครับ เพียงหนึ่งคืนหรือแค่หนึ่งวันเพียงเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นขึ้นและกระชับขึ้นโดยการตกปลานี่ ผมคิดว่ามันมีค่ามากกว่าจำนวนของปลาที่เราได้ลบมาเสียอีกครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณไต่กาวก็สุกรเป็นอย่างมากครับ หากใครอยากตกปลาอยากไปใช้ชีวิตกลางทะเลเหมือนเรา ก็สามารถติดต่อไต่กาวไต่เรือกิตติมศักดิ์ของรายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลไปได้เลยครับ ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหลังนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับที่ยังคอยติดตามและก็ให้กำลังใจพวกเราเสมอมา จนกว่าจะพบกันใหม่ครับในวันเสาร์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับวันนี้ผมในตัวแทนของทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ